กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จัดงานประกาศผลและมอบรางวัลโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์สำหรับกลุ่มมัธยมศึกษา ภายใต้หัวข้อ Digi Camp ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อ โดยคุณเพชรรัตน์สายทอง ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมให้เกียรติร่วมมอบรางวัล ณ โรงแรม Miracle Grand Convention โดยผลการตัดสินคัดเลือกผลงานจนได้ผู้ชนะการประกวดเป็นที่เรียบร้อย รวมทั้งสิ้น 17 รางวัล พร้อมรับโล่รางวัลจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เงินรางวัลรวมกว่า 420,000 บาท โดยผู้ชนะเลิศได้รางวัล 100,000 บาท พร้อมโล่รางวัลได้แก่ผลงานจันทโครพ จากทีม NMT Entertainment ภาคใต้ค่ะ
มันมาจากวัตถุประสงค์หลักของหน่วยงานเลยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ย ตั้งขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์หลักเลยคือต้องการให้มีสื่อ ที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์หรือสื่อดีๆเนี่ยสำหรับเด็กและเยาวชน นะครับคำว่าสื่อดีเนี่ยมันมีอยู่2มิติหลัก ด้านหนึ่งก็คือว่าถ้ามันมีสื่อไม่ดีมากระทบเนี่ยก็ให้สามารถมีทักษะที่จะรับมือกับมันได้ แยกแยะได้วิเคราะห์ได้แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ อันเนี้ยก็ทาง วิชาการก็เรียกว่าเป็นทักษะในการรู้เท่าทันสื่อหรือ Media Literacy นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือว่า เราไม่เพียงแต่ให้ทุนหรือว่าทำโครงการที่ให้ผู้ผลิตเนี่ยไปผลิตสื่อสำหรับ เด็กและเยาวชนนะครับแต่เรายังเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้สร้างสื่อด้วยตนเองด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำโครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการ ที่เรียกว่า ให้ความรู้ในเรื่องของทักษะการรู้เท่าทันสื่อให้เขาได้ติดตาม disinformation เป็นยังไง hate speech นะเราไปรับมันบ่อยๆนะครับเรื่องบูลลี่ นะครับในกลุ่มเด็กนักเรียนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีผลกระทบสูงมาก นะครับผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกเฉยๆแต่เด็กเนี่ยเขาเซนซิทีฟมากนะครับก็ให้เขาได้ช่วยกันสร้างเครือข่ายในการที่จะรณรงค์ดูแลเพื่อนๆนะครับว่าเจอบูลลี่ทำอย่างไรนะครับหรือ ในเครือข่ายน้องๆที่มาอยู่ในโครงการเองเนี่ยเขาก็จะ เป็นแกนนำที่จะช่วยกันบอกว่า hate speech เนี่ย กลุ่มคนรุ่นใหม่เขาไม่ใช้กันนะอย่างนี้เป็นต้น อีกด้านหนึ่งก็คืออย่างที่เราเห็นว่า คนรุ่นใหม่มีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพ เด็กจริงๆเนี่ยเขาไม่ใช่เพิ่งมาเรียนรู้ที่จะทำสื่อตอนที่มาเข้าโครงการแล้วคือทุกคนเป็นสื่ออยู่แล้วตอนนี้ นะครับเขาก็ผลิตนะครับทำคลิปลง TikTok หรืออะไรของเขาอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นไปตามกรอบที่เราต้องการนะครับเราก็เอาเข้ามาสู่หลักสูตรเขาก็ได้เพิ่มทักษะความรู้ความสามารถ ได้มีความเข้าใจนะครับเข้าใจไปถึงพี่ๆที่ทำสื่อมวลชนอยู่ด้วยว่าเอ๊ะแนวการปฏิบัติที่ดีของสื่อที่ดีเนี่ยควรเป็นอย่างไร ก็เป็นที่มาของโครงการนี้ซึ่งวันนี้เนี่ย มา 17 ทีมนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับแล้ว จริงๆเนี่ยความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่คนที่ได้รับรางวัล ความสำเร็จมันอยู่ที่ตั้งแต่เราได้สร้างกระบวนการตื่นตัว ในกลุ่ม นักเรียนเยาวชนนะครับซึ่งโครงการนี้เน้นว่าขอเป็นหลักเนี่ยคือมัธยมต้นเพราะว่าอายุไม่เกิน18ปีมัธยมต้นเนี่ย ไปไปมามาเนี่ยมาเข้ามามากกว่ามัธยมปลายด้วยซ้ำ นะครับก็แปลว่าเรื่องของทักษะการรู้เท่าทันสื่อการทำสื่อเนี่ย จริงๆเนี่ยมัธยมต้นมัธยมปลายน้องๆเยาวชนเนี่ยเขาไม่ได้แตกต่างกันเลย นะครับก็คนที่เข้ามาร่วมโครงการของเราก็ดีหรือรับ ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมก็ดีเนี่ยก็เข้าใจ ในเรื่องผลกระทบของสื่อมากขึ้น นะครับเห็นพลัง ทางลบที่มันทำให้เกิดความสูญเสียเกิดความเสียหายเกิดความกระทบกระเทือนต่อจิตใจ และก็ได้เข้าใจในผลกระทบเชิงบวกว่ามัน สื่อดีเนี่ยมันสร้างความเป็นมนุษย์มันสร้างมิตรภาพมันสร้างการเปลี่ยนแปลงมันพัฒนาชุมชน น้องๆก็ได้มาเรียนรู้เหล่านั้นนะครับเราก็หวังว่าคนที่เข้ามาร่วมโครงการกับเรานะครับตั้งแต่เริ่มมาลงทะเบียนแล้วเนี่ย 2,000 กว่านี่ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ส่งผลงาน135 ผลงานแล้วคัดเหลือ 30 ผลงานก่อนที่จะมาคัดรอบสุดท้ายเนี่ยก็ทุกคนก็จะเป็นแกนนำเครือข่าย ของนักเรียนนะครับตามภูมิภาคต่างๆซึ่งโครงการนี้เราก็มีการสัญจรไปตามภูมิภาคต่างๆเพื่อที่จะเปิดโอกาสเปิดพื้นที่เนี่ย ให้กับนักเรียนทั่วประเทศเลยไม่เฉพาะนักเรียนในกรุงเทพมหานครคงสังเกตเห็นว่าโรงเรียนดังๆในกรุงเทพเนี่ยมีแค่ทีมเดียวเอง นะครับที่เหลือนี่มาทุกภาคเลยซึ่งอันเนี้ยเราก็ถือว่าเราก็ สร้างการเข้าถึงที่กระจายตัว คืออย่างที่เขาพูดเองว่าการมาเข้าโครงการเนี่ยเหมือนกับ เขาได้มาเปิดใจเปิดการเรียนรู้มาสร้างกระบวนการเรียนรู้ คือหลายอย่างเนี่ยเขามีพื้นอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าเรื่องผลกระทบของสื่อที่แย่ๆเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยใน ปัจจุบันทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยนะครับโดยเฉพาะการ แสวงหาผลประโยชน์ในสื่อออนไลน์ หรือภัยไซเบอร์เนี่ยสูงมาก น้องๆที่เข้ามาโครงการกับเราเนี่ยรับรองเลยว่าเขาจะมีทักษะในการที่จะไปบอกพ่อแม่ผู้ปกครองหรือคนรอบข้างคนรอบตัว นะครับ แล้วเขาก็จะฝึก ในทักษะของการวิเคราะห์ อันนี้คือหลักสูตรที่เราสอน ให้สามารถที่จะ หนึ่งเนี่ยตั้งหลักก่อนเพราะสิ่งที่เห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ สิ่งที่ได้ยินก็ไม่ใช่ ในสื่อที่เรารับในแต่ละวันเนี่ยโอ้โหเบื้องหลังมันสลับซับซ้อนมากที่มามันหลากหลายเลยทั้งเนื้อหาที่ซ่อนอยู่ไม่ใช่เนื้อหาโดยตรง นะความมุ่งหมายของคนที่ สร้างการสื่อสารขึ้นมาบางทีเนี่ยมันมีทั้งเรื่องธุรกิจ มีเรื่อง สังคมมีเรื่องการเมืองมีเต็มไปหมดเลย นะครับในหลักสูตรเราเนี่ยก็สอนให้รู้เท่าทันให้สามารถวิเคราะห์ นะครับคนที่อยู่เบื้องหน้าส่วนหนึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังส่วนหนึ่งใครที่มัน ได้รับผลกระทบเชิงบวกจากคอนเทนต์หรือเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยอันนี้คือเป็นหลักสูตรที่จริงๆเนี่ยเราไม่ได้เชิญวิทยากรมาสอนน้องอย่างเดียว นะครับในกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เองเนี่ยเราทำหลักสูตรรู้เท่าทันสื่อด้วย นะครับแล้วเราก็ไม่ให้เขาแบบ มีแต่ทักษะการรู้เท่าทันสื่อ ด้านเดียวนะครับก็ให้เขาสร้างสื่อขึ้นมาเองด้วยเห็นสื่อไม่ดีก็รับมือได้แต่ขณะเดียวกันนี้สื่อดีเขาก็ไม่ต้องไปคาดหวังจากคนอื่น นะครับเริ่มสร้างจากตัวเขาเองโดยเริ่มจากไหนก็เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวเรื่องในชุมชน เรื่องในโรงเรียนเรื่องที่เขารู้เรื่องที่เขาสนใจแล้วเวลาเขานำเสนอเราก็เห็นว่า มันน่าสนใจแล้วมันมีคุณภาพ ของเนื้อหารายการที่ตรงตามวัตถุประสงค์ การต่อยอดมี2แบบ หนึ่งเนี่ยเราก็ถือว่าเราได้สร้าง แรงกระเพื่อม ให้เกิดการตื่นตัวในนักเรียนนะครับรวมถึงนักศึกษาด้วยซึ่งอาจจะมีโครงการอื่นที่เราทำอยู่ นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเรายังคิดว่า อาจจะคนสนใจก็มีอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อยอด มาเป็นปีที่2เนี่ยก็จะมุ่งหมายว่า นักเรียนจะสนใจมากขึ้นแล้วก็เข้ามาร่วมโครงการมากขึ้น อันนั้นส่วนที่1ส่วนที่2ก็คือว่าเรามีประสบการณ์ในหลายโครงการ นะครับคนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเนี่ยเรา เอามาทำต่อ เช่นเราก็มาจัดหางบประมาณ ทั้งในส่วนของกองทุนเองหรือหน่วยงานภายนอกเนี่ย บางคนเนี่ยเราประกวดการเขียนบทเนี่ยเรามาสร้างหนังสั้นให้เลย ที่นี่เนี่ยเขาทำคลิปอยู่แล้วเขาทำหนังสั้นอยู่แล้วเราก็อาจจะไป เชิญเข้ามาอีกนะครับว่าเรามีงบเท่านี้ ขนาดเราเขาทำกันเองเขายังทำได้เลยนะครับและเนื้อหาเนี่ยอย่างในหลายรูปแบบวันนี้คือคุณภาพการถ่ายทำก็อาจจะ ไม่ต้องใช้การลงทุนสูง นะครับ คลิปที่มัน ได้รับการยอมรับหรือได้รับการนิยมเนี่ยบางทีมันก็ เป็นเรื่องนะเป็นตัวคอนเทนต์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เข้ามา17ทีมเนี่ยอันนี้เราต่อยอดแน่ๆ นะครับเราอยากจะให้เขาเนี่ยใช้ ความเป็นคนที่อยู่ใน ชุมชนอยู่ในพื้นที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยสร้างเรื่องราวดีๆถ่ายทอดมันออกมานะครับแล้วถ้าหนึ่งโรงเรียนนะครับก็กลายเป็นในหลายโรงเรียนในจังหวัด หลายจังหวัดในหนึ่งภูมิภาค น้องๆเขาก็หวังว่าวันหนึ่งก็จะส่งผลงานเข้าประกวดเดี๋ยวเราก็จะมีประกวดอีก มันทำให้คอนเทนต์ที่มันหลั่งไหลอยู่ในโลก สื่อสังคมออนไลน์เนี่ย มันจะมีทางเลือกให้กับผู้รับสื่อมากขึ้นไม่ใช่เปิดไปตรงไหนก็เจอเนื้อหาแบบที่มันแย่ๆทั้งหมดเลยดูมากแล้วยังไงหดหู่ นะแต่ถ้ามีคลิปดีๆเนี่ยพอเริ่มดูคลิปดีๆนะมันก็จะมีอัลกอริทึมมันก็จะไปดึงคลิปดีๆเข้ามา อันนี้มันจะช่วย การเข้าถึงสื่อดีๆเลยแต่ถ้าเราไม่มีจุดตั้งต้นเลย พอไม่มีคลิปนักเรียนทำเรื่องดีมาก สักพักหนึ่งเนี่ย ตัวระบบของ AI ปัจจุบันมันเรียนรู้โดยตัวมันเองเลย วันนี้ชอบโหลดมาดูคลิปนักเรียนดีๆนะเดี๋ยวมันจะมาปึ๊บปึ๊บแล้วเราทำไงเราก็ทำให้นักเรียนทั่วประเทศนี้ช่วยกันสร้างคลิปเหล่านี้ คอนเทนต์ที่ทุกคน สร้างขึ้นมาเนี่ยคอนเทนต์ที่สร้างจาก ผู้ใช้สื่อนั้นก็เป็นโมเดลทางวิชาการแล้ววันนี้คือ UGC เนี่ย User Generate Content เนี่ยก็ คอนเทนต์ที่มันสร้างขึ้นมาโดยผู้ที่รับสื่อเอง เราก็หวังว่านักเรียนนะครับหรือว่า นักศึกษาคนไทยทั่วประเทศนี้ได้ช่วยกัน ปลุกพลังที่เขาอาจจะไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นพลังที่มีอำนาจ นะแต่ถ้าวันหนึ่งคนสามารถที่จะร่วมกันสร้างคอนเทนต์นะ ไปในทิศทางเดียวกันได้ อาจจะมาเป็นข้อเรียกร้องหรือสะท้อนปัญหาบางอย่างเนี่ย สังคมต้องหยุด สังคมต้องฟังสังคมต้องมองเพราะอันเนี้ยมันคือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมจริงๆและคนเล็กคนน้อยลุกขึ้นมาพูด น้องๆเยาวชนลุกขึ้นมาพูด เพราะฉะนั้นเราเชื่อมาโดยตลอดว่าสื่อมันมีพลัง วันนี้อาจจะต่างคนต่างทำนะครับน้องๆหลายๆโรงเรียนต่างก็ทำไปตามที่ตัวเองถนัดแต่วันหนึ่งเนี่ย เราเชื่อได้เลยว่า อาจจะมีนักสักทีมหนึ่งที่ สร้างผลงานขึ้นมานะครับที่ทุกคน ได้รู้จัก วันนั้นเราในฐานะที่เป็นคนเขาเรียกว่าริเริ่มส่งเสริมสนับสนุนก็ คงได้ยืนยิ้มเชียร์อยู่หลังเวทีนึกออกไหม เป็นแรงจูงใจเป็นสร้างแรงบันดาลใจน้องๆที่มาทำงานร่วมกับเราก็มาก็สอนเราด้วยนะไม่ใช่เราสอนน้องอย่างเดียวอันนี้ต้องบอกเลย น้องๆสอนเราด้วยเราก็เรียนรู้จากน้องๆน้องๆก็เรียนรู้จากเรา พื้นที่ของ คนรุ่นใหม่ของเยาวชนเนี่ยมีอยู่มากมายที่จะเปิดพื้นที่ให้เขาได้ แสดงออกซึ่งพลังและศักยภาพ ในเชิงบวก นะครับแล้ว เรียนว่ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เป็นหนึ่งในพื้นที่ตรงนั้น น้องๆที่อยากทำสื่อมีจินตนาการ อยากเป็นผู้กำกับอยากเป็นคนที่เติบโตขึ้นมาแล้วทำละครซีรีส์ทำหนัง หรือ จะทำคลิปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกองทุนพร้อมที่จะสนับสนุน นะครับแล้วเราก็ร่วมกันคิดเนื้อหาดีๆร่วมกันเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะครับให้ติดตามกิจกรรมของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นะครับทุกคนก็พิมพ์เข้าไปก็ขึ้นมาอยู่แล้วเรามีหลายช่องทางครับ ครับ
แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้เข้าร่วมกับโครงการนี้ คือ เรา พยายาม มากเหมือนกันค่ะในการจะมาถ่ายทำแล้ว ต้องขอเวลาเรียนเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เราเรียนแล้วก็ใกล้สอบด้วยค่ะ ก็รู้สึกตกใจด้วยค่ะคือเรา ทำด้วยการที่ว่าเราไม่ได้คาดหวังรางวัลอยู่แล้วอะค่ะ คือเราใช้เรื่องจันทโครพเพราะว่า เรารู้สึกว่าแนวเรื่องอะค่ะมันตรงกับโจทย์ที่เราอยากจะทำเช่นตัวละครน่ะค่ะพระเอกคือนาง จันทโครพอะค่ะ คือเป็นตัวละครที่ว่าเบื้องหน้าอาจจะดูว่าเป็นคนดีค่ะแต่ว่าเบื้องหลังเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาเป็นคนยังไงค่ะ โจรป่าที่ดูว่า ขรึมน่ากลัวนะคะแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่น่าสงสารเป็นคนเป็นโรค panic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรารู้สึกว่าถ้าเราเอาตรงนี้มาเล่นเราน่าจะโอเคอยู่ค่ะ
ก็รู้สึก ได้ความรู้เลยครับ อย่างแรกก็คือ รู้เรื่องการ แบบประมาณว่า พิจารณาสื่อว่าสื่อไหนสมควรที่จะหลงเชื่อหรือว่าไม่หลงเชื่อ แล้วก็ได้ความรู้กลับไป ในการตัดต่อ เยอะมากครับการเขียนบทอะไรประมาณนี้เยอะมากจริงๆได้เพื่อนใหม่เยอะมากครับ ใช่ครับก็น่าจะส่งต่อให้น้องๆม.5 ทำต่อ แบบก็อยากจะให้สานต่อไปเรื่อยๆครับในทุกๆปีเลย ก็อยากให้เยาวชน รุ่นหลัง ได้มีความรู้เรื่องสื่อในการพิจารณาสื่อให้ดี ยิ่งขึ้นไปครับไม่หลงเชื่อสื่อที่แบบว่า เป็นเท็จ